ที่นอนปิคนิคของโรงงานโตโต้ค่ะ ของแท้นะคะ อันนี้เป็นที่นอนปิคนิคเนื้อดีแล้วสีไม่ตกไม่เป็นเม็ดไม่เป็นขน ภายในบรรจุด้วยใยสังเคราะห์อย่างดี ไม่ยุบแบนความหนาของที่นอนหนาถึง 4 นิ้วเลยใช้ดีมากประหยัดพื้นที่ในการเก็บสะดวกในการพกพา คุณลูกค้าสามารถพาไปนอนหรือไปพักผ่อนที่ไหนก็ได้ จะมีด้วยกัน 2 ขนาดกว้าง 3 ฟุตครึ่ง นอนได้ท่านเดียวแถมหมอนให้ 1 ใบค่ะแต่ถ้าเป็นขนาดกว้าง 5 ฟุตก็แถมหมอนให้ 2 ใบนะซึ่งจะมีทั้งลายลิขสิทธิ์และลายธรรมดา อย่างที่เห็นอยู่อันนี้เป็นลายโดเรมอน ปลอกผ้านวมสามารถถอดปลอกซักได้ ผ้าที่หุ้มพิมพ์ออกมาเป็น2ลาย เนื้อดีค่ะ ใช้ดีมาก สีไม่ตกไม่เป็นขน ไม่เป็นขุย ไม่เป็นเม็ด อย่างที่ถืออยู่ตรงนี้เป็นแบบขนาดกว้าง 3 ฟุตครึ่งนะคะ ซึ่งแถมหมอน 1 ใบ อันนี้เป็นลายลิขสิทธิ์แล้วเราก็จะมีแบบธรรมดาด้วยนะ เป็นสีน้ำตาลเป็นลายใบไม้กว้าง 3 ฟุตครึ่ง อันนี้เป็นแบบกว้าง 5 ฟุตนะ ซึ่งจะแถมหมอนให้ 2 ใบนะคะ ก็จะมีทั้งลายลิขสิทธิ์และลายธรรมดาเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสนใจที่นอนปิคนิคของโรงงานโตโต้ค่ะ ของแท้นะคะ คุณลูกค้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ